กฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มีการแก้ไขนะครับ อ่า สำหรับเข้าใจว่าในปัตตานี นราธิวาส ยะลา สตูล ที่เป็น จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ มีการแก้ไขการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทยด้วยนะฮะ คือมันเป็น มันเป็นบันทึกการรักษาพยาบาลที่ออกมาจากส่วนราชการ ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลจากราชการให้แก่คู่สมรสของตน จะต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย คือมุสลิมเนี่ยเขาสามารถมีเมียได้สี่คนใช่ไหม ไม่เกินสี่คน แต่สวัสดิการของราชการเดิมเนี่ยให้แค่คนเดียวใช่ไหม อันนี้ด้วยความที่ต้องมีความเท่าเทียม เขาก็เลยจะแก้ให้เป็นสี่คน เอกสารตามนี้ นี่ นี่เอกสารตามนี้ ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลจากราชการให้แก่คู่สมรสของตน จะต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะจดตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ อ่า ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เว้นไว้ก่อน เรามาโฟกัสที่พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล สองสี่แปดเก้า เอกสารหลักฐานที่นายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลต้องใช้ในการประกอบการพิจารณาเพื่อบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนประวัติได้แก่สำเนาทะเบียนสมรสและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรส กรณีจดทะเบียนสมรสในประเทศไทย ผู้มีสิทธิสามารถใช้สำเนาทะเบียนสมรสดังกล่าวเป็นเอกสารอ้างอิงการเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายได้ ทั้งนี้หากกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เป็นชายซึ่งนับถือศาสนาอิสลามและหนึ่งนะเป็นผู้ชาย สองนับถือศาสนาอิสลามมีภูมิลำเนาก็คือทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ในปัตตานี นราธิวาส ยะลาและสตูลได้จดทะเบียนสมรสตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา สตูล ซึ่งใช้บังคับแทนบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์บับห้าและบับหกในเรื่องครอบครัวและมรดก สามารถมีสิทธิ์เบิกเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับคู่สมรสได้ไม่เกินสี่คน อ่า ข่าวดีนะครับ ดีใจแทนพี่น้องมุสลิมด้วย ดีใจแทนพี่น้องมุสลิมด้วยอ่า ส่วนก็คนถามมาเยอะว่า อ่ะ จะได้เท่ากันไหม อ่ะ ปรากฏตามพื้นที่ตามกฎหมาย